ถึงเวลาจะเอาเห็ดถอบออกมาต้มแล้วเจ้า เอฟ ซี นี่ โอ้ มีสปะ มีตึงหนอไล่นะเจ้าเนาะ นี่นอนไล่ เขาเอาอัดไว้ในตู้เย็นนะเจ้า เห็ดถอบนะเจ้า เอฟ ซี ในทิพวรรณ จันทร์สวยจะต้มเห็ดถอบนะเจ้า ต้มเห็ดถอบกับน้ำพริกข่านะเจ้า เอาไปเลยสักสองถุงเป็นไง นี่เจ้า เอฟ ซี เนี่ย เขาเอาใส่ถุงเก็บไว้ ต้มเก็บไว้นะเจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า เอฟ ซี หลังจากที่เราล้างเห็ดถอบนะเจ้า เอาเห็ดถอบออกจากตู้เย็นเรียบร้อย แช่น้ำ นี่สะเด็ดน้ำเรียบร้อย เอามาตั้งหม้อนะเจ้า ใส่เกลือ ปรุงรสตามใจชอบนะเจ้าเนาะ นี่ทิพวรรณ จันทร์สวยใส่เห็ดถอบป้าดโตโตหอม เหมาะขนาดเจ้า เอฟ ซี พอนี่รู้ นี่ เห็ดถอบที่เราไปซื้อมานะเจ้าเนาะ ซื้อมาแล้วเราก็มาล้างล้างล้างแล้วต้มอัดใส่ช่องฟิตไว้นี่ หาโอ้ขาวโจ๊ะโละปัดถู นี่ นี่ทิพวรรณ จันทร์สวยต้มใส่เกลือนะเจ้าเนาะ ก็เดี๋ยวจะตำน้ำพริกข่ากับน้ำพริกข่าเจ้า เหมาะเหมาะลำลำ บางท่านบางคนนะเจ้าเนาะ เปิดกระปรุงกัน บางบ้านนะเจ้า อาจจะผิดแผกกันไป อย่างละนิดละหน่อย แต่ทิพวรรณ จันทร์สวยนี่จะตำหอมเตรียมเข้าใส่ เนี่ยให้มันมีกลิ่นหอมเห็นน้อยนะเจ้า เนี่ย แล้วเราก็ใส่เกลือ เขาจะใส่ชูรสกาใส่รสดีนิดหน่อยนะเจ้าตามใจชอบ เราก็ได้รสชาติที่ล้ำลำนะเจ้าเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟไปนั่งกินกันนะเจ้า เอฟ ซี เรียบร้อย เอฟ ซี นี่สุดท้ายเราก็ได้ของกินเหมาะๆนะเจ้า พอนี่เหรอ ตักเสิร์ฟเลย ลุงกินข้าว
ครับผม
มามามาเข้าใจ เอากินเหมาะขนาดเนอะลุงเนอะ
เหมาะขนาดกะ
เออ มาพอนี่แหละ
เหมาะเหมาะกับกินลาบ
เออ
แน่นอน
ไม่ใช่กินลาบลุงมาพอเหีย
ไหน
นี่ลุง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 มาพอนี่ลุงว่า
โอ้ ปะเท้า
เอา
อันนี้ ไอ้
เอาจินลาบมาแลกก็ยังบ่เอาเติ้นเนอะลุง
โอ้ ปะโทเดี๋ยวเห็ดถอบขาวเหมาะอยู่นี่
เขาโจ๊กโฟะ
โอ้เอาลูกไหนมานี่ครับ
อันลูกในตู้
หา
<laughs> ลุงนั่งเลย
เดี๋ยวก่อน
อืม
อันนี้มันมันเห็ดออกใหม่ปีนี้กะออกไปเดียวที่เลยก่อน
ปีนี้ไปใจออกประเดี๋ยวจะได้ลง มันออกปีนี้แต่ว่ามันผ่านมาหลายเดือนละ
ฮะ อ๋อผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ
เอ่อเดือนแปดเดือนเก้าอ่ะประเด็นเป็นเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดละ
โอ้เดี๋ยวก่อน
ผ่านมาสองเดือน
โอ้นะ
นี่
ในข่าวอยู่อ่ะ
ฮั่น
นะ
นี่ฮะเธอ
อันนี้จะเป็นปีแล้วเหรอ
เป็นปีอย่างสี่ห้าเดือนเนี่ยกะลุงสามสี่เดือน
อ๋อเห็ดที่เอาออก
เออให้ปีนี้เจ้านี่ เอฟ ซี
มาเก็บไว้
อ่ะ อ่ะอันนี้นี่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 อ่ะเหมาะขนาดเราลุง
อืม หอมลำอยู่เนอะ
เนี่ยน้ำพริกข่าหั่นอ่ะอ่ะอ่ะ
จากกะทิน้ำพริกข่ากันแล้ว
ฮัทเถอะลุงจิ้มน้ำพริกข่าเรา
อุ้ยน้ำพริกข่าไป
<laughs> นี่ลุงกินข้าว
อืมมาปูนน่ากินเนอะ
อืม หยัง
มันลำ
โอ้
อื
<laughs> คนเนี้ยมันต้องกินเนาะ
ม
<laughs> ลุง
หอมกินเห็ดถอบอยู่
เอาอี้ดีกว่า
ครับ
อันนี้ยกให้ลุงเลย กินคนเดียว
ก็
อ่า
นี่ครูกินยัง
กินยังก็เตรียมไว้ให้แล้วแหมเกิงหม้อ ห้ามลุงขอเนอะ
อืม
<laughs> ลุงเรียกมาอีกก็พอ
อืมหืม
<laughs> นี่เขาก็ได้ของกินที่ลำเนาะลุงเนาะ
ครับลำขนาดเลย
เนี่ยถ้าเขาเก็บไว้นะเจ้ายังขาวอยู่นะเจ้า ในยังงามอยู่น้ำพริกข่านี่
เนาะ น่าเชื่อในข่าวหมออยู่เลย
อืมลุงกินนี่เนอะกินเนื้อเสียงอันละคนเนี้ยเอามาบีบใส่
โอ้นะ
<laughs> เหมาะแต่แต่เลยเจ้า
อืม
หันกินหันลุงกินแล้วอยากเข้า เดี๋ยวแม่ครูไปล้างมือก่อนเอาลุงกินข้าวเลย
ครับ
อ่า
มาครับ เอฟซี กินข้าวด้วยกันครับ
เจ้า
น้ำพริกข่า
เจ้ากินข้าวด้วยกันเจ้า เอฟซี
นี่ครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนตัวเนอะหันลุงกินลุงเก้าละใครอยากปาดโทษจะไปใส่หน้ากะลุง <laughs> เดี๋ยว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 เอาให้ครูกินตัวนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนอะ เอฟ ซี เจ้ากินข้าวกันเนอะเจ้า